ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้นะคะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนั่นเองค่ะ ส่วนภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการส่งเสริมการเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง ในการสนับสนุนการส่งเสริมการเลี้ยงสุกร ในพื้นที่ของนางสอนสมัยพรหมมาก เพื่อให้เกษตรกรได้มีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ ช่วยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือน พึ่งพาตนเอง และลดการพึ่งพาปัจจัยภายนอก ณ บ้านโป่งขามฝาด หมู่เจ็ด ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป พลเอกนำพลคงพันธ์ที่ปรึกษาผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะ ได้เดินทางมาตรวจผลการปฏิบัติงาน โครงการพัฒนาพื้นที่ป่าต้นน้ำตามแนวพระราชดำริ ซึ่งดำเนินการโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อประเมินผลและรับทราบปัญหาในการปฏิบัติงานจากหน่วย ตลอดจนให้ข้อแนะนำเพื่อให้ผลการปฏิบัติงานตามโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำเร็จลุล่วง และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนโดยมีนาวาอากาศเอกอาทิตย์ภากรสังครัตน์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับและนำตรวจณตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่หนึ่ง สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำ ดำเนินการทำความสะอาดฉีดล้างถนนลดฝุ่นละออง และล้างสิ่งปนเปื้อนบริเวณผิวจราจรทางเท้า และพื้นผิวสาธารณะ เพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐาน ณ โรงเรียนชุมชนบ้านแซอ ตำบลแซอ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ